สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมาพบกับบ่าวต๋อยคือเก่าคือเดิมนะครับผมมาปลูก มาดูอะไรกันนะครับผมมาดูโคกหนองนากันอีกทีนึงนะครับ วันนี้มาดู เอามาปลูกต้นกล้วยอีกนะครับผมวันนี้นะครับมาสำรวจดูนะครับผมว่าต้นกล้วย ไปถึงไหนแล้วนะครับผม มาปลูกนะครับผม ใกล้จะถึงเดือนแล้วนะครับผมปลูกต้นกล้วยใกล้จะถึงเดือนแล้ว โอ้ยเนาะ
ปลูกก็เสร็จเลยสิ
นี่นะครับผม ตอนนี้ก็จะเริ่มแตกยอดแล้วนะครับผม เริ่มจะแตกยอดแล้วปลูกนะยังไม่ถึงหรอกเดือนแต่ว่า เริ่มโครงการมาจะถึงเดือนแค่นั้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าปลูกไม่ถึงเดือนนะครับพี่น้องนะ
ปลูกก็ยังบ่เสร็จอีกต่างหาก
ปลูกยังไม่เสร็จอีกต่างหาก ได้อะไรได้เท่าไหร่ก็เอามาแซมเรื่อยๆนะครับพี่น้องนะแซมเรื่อยๆ แซมเรื่อยๆปลูกเรื่อยๆ เอาละ ปลูกเรื่อยๆนะครับผม พี่น้องปลูกเรื่อยๆ โอ้น้ำเยอะ
เป็นเนาะ
ครับผม
สมบูรณ์
อันนี้ก็เป็นกระท่อมนะครับผม กระท่อม
มากแล้วเต็ม
เฮ้ย
มันลอยมันล่ะ
เจอ
ฮะ
ดู
หัวเยียบยังว่าอยู่ดิ
โอ้ยเนาะ
หัวเฮ็ดโคกให้มันแล้วเฮ็ดหัวให้มันแล้วแล้วขั้น
แกก็ไม่ผูกไว้เลย
สีมันเฮ็ดโคกเฮ็ดหัวได้ไหมมันหูค่ะ
ได้การไว้เพื่อนนี่
เอาเอ้ยเฮ็ดเขาก็หูเฮ็ดลงทุนแล้วเต้ซื้อให้หน่อย มันก็ลงทุนซื้อมันไม่น้อยนะ
เอาพ่อแม่พี่น้องไป ปลูกกันนะครับผม พอไหมเนาะพอ
แล้วมันขึ้นแตกแล้วแต่ก็พักก็ออกยอกแล้วนี่
นะครับผม
ขึ้นหางมาแล้ว
จะปลูกประมาณสัก2 อาทิตย์ได้นะครับผมตัวนี้
ว่าเจอแล้วปลูกมาตั้งแต่เริ่มมาน่าจะถึง2-3แล้วนะ
นะ
ต้นกล้วยอะไรไม่พออีกกี่ต้นเนี่ย
โอ้ย ก็
ครบแล้วเนี่ย
เรื่อยๆใช่ตัวนี้
ก็ขึ้นแล้วใจ
มันตรงหรือเปล่า
เอ๊ะมันกระตุกมานี่เด็
โอเคเอา
ได้3ต้นหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาใส่อีกต้นหนึ่ง
ใช่ตรงนี้ต้นหนึ่งใช่ เอานะครับผม พี่น้องเอา มาปลูกยังไม่เสร็จนะครับผมเพราะว่าไม่มีพันธุ์กล้วยนะครับ ก็เลยปลูกยังไม่เสร็จนะครับปลูก
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆนะครับผมรถเหมือนรถขายโอ่งนะครับผมทุนน้อย เราจะไปเร่งไม่ได้นะครับทุนน้อย เอาละครับพี่น้อง
แล้วค่อยเอามาปลูกอีก แต่มันแตกยอดมาแล้วพวกนี้นะ
แล้วขุดมาเรื่อยๆแตกยอดแตกหน่อแล้วนะครับผม
แตกยอดแตกหน่อแล้ว
เนี่ย <coughs> ปลูกมาเรื่อยๆปลูกมาเรื่อยๆปลูกมาเรื่อยๆ ต้นกระท่อมนะครับพี่น้องต้นกระท่อม ต้นกระท่อมนะครับผม
ต้นหนึ่งพามาค่อยเอามาปลูก ขุดมาหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวขุดมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง อันนี้สักไม้ไว้ก่อน จะเป็นต้นกระท่อมนะครับต้นนี้ นี่ต้นกระท่อม
บางแตกยอดแตกหมดละ แตกหมดละ แตกฮาร์ดมาละเธอ ไปเอาอาหารมาล้อนะ
เอาละครับสัมภาระนะครับอาหารว่างของเจ้าดุกนะครับเจ้าดุกเจ้าเข็งนะครับผม
พื้นที่พื้นที่
เอานะครับผม
ตัวเองทิ้งลงให้เขาข้างล่างมา
เดี๋ยวลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลยไปปาดตรงนั้นเลย เอานะครับเอาขนมมาให้ เจ้าดุกนะครับเอาขนมมาให้เจ้าดุกเจ้า ช่อนนะครับผมพ่อน้องเจ้าดุกเจ้าช่อน
อาหารดีอะไรเนี่ย
อาหารดีนะครับผม เจ้าดุกเจ้าช่อนนะครับพี่น้อง ขึ้นไปเท่าฝ่ามือนะครับเจ้า ปลาแข็งนี่ครับผมเท่าฝ่ามือนี่ครับเมื่อคืนนี้ตวมตามตวมตามอยู่ ได้มา ก็โอเคนะครับ
พวกนี้มันสามารถได้
ได้มา เป็นตัวเลยนะครับผมเมื่อคืนนี้นะครับ เป็น10นะครับพี่น้องเป็น10เป็น10เอานะครับพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว หั่นเลย เอาแล้วเอาแล้ว
มันสวยนี่มัน
เอาแล้ว
มันแข็งมันกินยาก
โอ้
เขาไม่กิน
เอาแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนนี้โอ้โหเยอะมากนะครับแต่น้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลยเนาะเธอเนาะ น้ำเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย
เยอะสิ
เมื่อคืนนี้ก็โอ้ บอนบุยบะบุยบะบุยบะอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้สงสัยจะ ตื่นน้ำใหม่อยู่นะครับพี่น้อง ตื่นน้ำใหม่อยู่ ก็เลย เงียบๆอยู่
ร้อยหนึ่ง ร้อยก็พอซื้ออยู่ได้กล้วยอันนี้นะ
บอก
100เลย
ต้องฟันนะครับผมให้ชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อ สะดวกในการจะมาเจาะใส่กินนะครับ พี่น้อง
มันเปื่อยแล้วล่ะแต่ว่ามันแข็งมันจะกินยาก
กินยากต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครึ่งๆกลางๆบ้างนะครับพี่น้อง
ปลาซิวนี่แล้วตัวดุมันไม่กิน
แต่น้ำขุ่นนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำเยอะมากเลย เอานะครับผมโคกหนองนาโมเดลนะครับผม วันนี้โอ้น้ำเยอะมากนะครับตรงนี้นะครับผมปล่อยออกแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ปล่อยออกต้องเปิด ฝายน้ำล้นแต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับผมเมื่อคืนนี้ ถ้างั้นโอ้น้ำเต็มเลยนะครับผมแถวนี้น้ำเต็มเลย ต้องมาปล่อยน้ำทั้งกลางคืนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเมื่อคืนนี้นะ ขนาดตรงนี้ก็น้ำใกล้เต็มแล้วครับแต่ก่อนนี้ลึกลงไปเป็นเม็ดนู่นนะครับ แต่ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับอย่างแรงนะครับผม ก็เลยต้อง น้ำขึ้นเยอะนะครับพี่น้อง เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ดูน้ำเขาไปเขาขึ้นมา